อันนี้ก็เป็นเนื้อนะคะที่เราจะเอามาตุ๋นนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเศษนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ ตรงส่วนของเนื้อแดงนะคะ ทุกคน อันนี้จำนวนประมาณ 3 กิโลค่ะ ของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีส่วนของเครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ทุกคน เครื่องเทศนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตุ๋นนะคะ เครื่องตุ๋น ต้มตุ๋นนะคะ แล้วก็เครื่อง ต้มเปื่อยนะคะ ทุกคนนะ เป็น4ห่อนะคะ อย่างละ2ห่อนะคะ แล้วก็ใบเตย รากผักชี รากขึ้นช่ายนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ ดำแล้วก็ขาวนะคะ ผงปรุงรส กระเทียมนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็ รสดีนะคะ คนอก้อนนะคะ อันนี้จะเป็นลำไยอบแห้งนะคะ ทุกคน ซื้อมาเนี่ยคือถ้ามีอยู่ที่แมคโครนะคะ ทุกคนก็จะเป็น ลำไยอบแห้งเป็นกิโลเลยนะคะ กิโลก็100 กว่าบาทนะคะ เราจะใช้แค่1ขีดนะ ตะไคร้นะคะ ก็ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะต่างๆนะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ทั่วๆไปนะคะ ทุกคนก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ ทุกคนเราก็จะตั้งน้ำนะคะ น้ำนี้อัตราส่วนก็คือ 10 ลิตรนะคะ 10 ลิตรเราก็จะใส่พวกเครื่องเทศอะไรต่างๆลงไปเลยนะคะ ทุกคน รากผักชีราก นะคะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็เครื่องเทศนะคะ เราก็จะเอาใส่แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีแบบนี้ก็จะใส่ห่อผ้านะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ส่วนที่มันเป็นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามัน4ห่อนะคะ ทุกคนก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างค่ะ ทุกคนใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็จะต้มให้เขาเดือดเลยนะคะ ก็จะช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ทุกคนนะ ใส่เนื้อลงไปเลยจ้า เราก็รองผักไว้ก่อนนะคะ ผักก็ตามใจชอบเลยนะ ก็จะใส่เนื้อลงไปเลยจ้า มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือ โอ้โห เนื้อก็เปื่อยนุ่มพอดีนะคะ ทุกคน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยนะคะ เนื้อก็เปื่อยนุ่มพอดี ตุ๋นแค่ ชั่วโมงนิดๆนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามครัวกะถินหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปทำประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้า